นี่คือการทดสอบความแข็งแรงของประแจเลื่อนจาก เจ็ด ประเทศ เพื่อดูระดับแรงขันสูงสุดที่แต่ละรุ่นสามารถรับได้ และคุณพอจะเดาได้ไหมครับว่าประแจจากที่ไหนจะรับแรงได้มากที่สุด เริ่มจากรุ่นพื้นฐานที่สุดจากจีน ราคา ห้า ดอลลาร์ รับแรงได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ก่อนที่ปากประแจส่วนที่เลื่อนจะเกิดการบิดเบี้ยวและแยกออกจากกัน รัสเซีย ราคา หก ดอลลาร์ มีลักษณะคล้ายกับรุ่นจากจีน รับแรงได้ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ก่อนที่ส่วนเลื่อนจะไม่สามารถทนแรงได้อีกต่อไป โปแลนด์ ยี่ห้อฮูเกิร์ต ราคา สิบห้า ดอลลาร์ มาพร้อมด้ามจับพลาสติกเพื่อความถนัด ทนแรงได้ถึง สี่ร้อยหกสิบหก กิโลกรัม ก่อนที่ปากประแจจะเกิดความเสียหายบริเวณเกลียวเลื่อน ญี่ปุ่น ยี่ห้อมากิต้า ราคา ยี่สิบ ดอลลาร์ จะเห็นในความประณีตในการผลิต รับแรงได้ถึง หกร้อยสอง กิโลกรัม ก่อนที่เกลียวของส่วนเลื่อนจะขาด ไต้หวัน ยี่ห้อ ฟรอส ราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ทำได้ดีเกินคาด รับแรงได้ถึง หกร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัม ปากประแจเกิดการบิดเบี้ยว และหลุดออกจากตำแหน่งจับน็อต สหรัฐอเมริกา ยี่ห้อ มิลวอกกี ราคา สี่สิบห้า ดอลลาร์ รับแรงได้ หกร้อยสิบเก้า กิโลกรัม ก่อนที่เกลียวของแกนเลื่อนจะเริ่มทำลายเกลียวของปากประแจ และสุดท้าย เยอรมนี ยี่ห้อกอส ราคา สี่สิบ ดอลลาร์ รับแรงได้สูงสุด หกร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัม ก่อนปากประแจจะบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ผลสรุปเครื่องมือจากไต้หวันและเยอรมนีขึ้นแท่นแชมป์ร่วมด้วยความแข็งแรงสูงสุดเท่ากัน